พี่มีปัญหาเรื่องของท้องผูกเนาะ2 วันบ้าง 3 วันยิ่งถ้าไปแบบต่างประเทศหรืออะไรเนี่ยพี่บีเนี่ยจะเห็นเลยท้องพี่จะป่องมากเลยเหมือนคนท้องเลยพี่เริ่มทำตั้งแต่
อืม
วันที่13พี่จะบอกว่าตั้งแต่วันที่13เนี่ยพี่ถ่ายทุกวันเลยตอนเช้า
อืม
แต่ว่าจะบอกว่าต้องขอบคุณชุดคู่นี้ด้วยนะ
ค่ะ
ตัวโปรกับตัวกรีนปกติเนี่ยก็จะทานอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ผสมกันเพราะว่าส่วนใหญ่พี่แกไปผสมกับฮาร์ดกับมินบ้างแล้วเวลาทานเดี่ยวๆก็จะทานตัวนี้เดี่ยวๆทีนี้เราก็ตั้งใจจะพิสูจน์เลยว่าลองปรับเรื่องการดื่มน้ำพี่ก็เพิ่งจะค้นพบเองว่าโอ้การดื่มน้ำของเราเนี่ยมันน้อยเกินไปจริงๆทีนี้พี่ก็เลยนี่ไปซื้อไอ้นี่มาเลย
อืม อืมขวดนี้จะช่วยเราได้เยอะเลย
บอกน้ำใช่เกิดมาไม่เคยทานน้ำเยอะขนาดนี้เลยยังกลัวเลยว่าตายแล้วตัวจะบวมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็พยายามปกติเรากินแก้วเนาะก็ประมาณแก้วแก้วกาแฟแต่พี่ก็นี่เลยพยายามเพิ่มปริมาณโอ้แต่ว่ามันก็มหัศจรรย์จริงๆแสดงว่าเรากินน้ำน้อยไปจริงๆแต่ถามว่าพอเรา
ค่ะ อืม อันนี้คุณป้อม คุณป้อมตั้งเป้ากินน้ำวันละเท่าไหร่คะ
เท่านี้ก็พยายามที่สุดแล้วเนี่ยเพราะพี่เป็นคนกินน้ำน้อยนี่คือน่าจะ 2 ลิตรนะ
ถึง 2 ลิตรไหมคะ2 ลิตรใช่ไหมคะ
น่าจะ 2 ลิตร ถือว่ามันได้ผลแบบ
อืม
ได้ผลดีมากก็คือทุกวันน่ะเออพอตื่นเช้ามา เคยกินแค่แบบว่าเรากระดกหรือว่าพออิ่มใช่ไหมแต่เนี้ยเราพยายามฝืนน่ะเฮ้ยลองซิมันก็ทำได้จริงๆเออแสดงว่าเออรู้ปัญหาของตัวเองแล้วว่าตัวเองอ่ะกินน้ำน้อยเกินไปนะแล้วด้วยแบบเราอาจจะนั่งอยู่กับหน้าจอบ่อยอะไรเงี้ยด้วยลำไส้มันอาจจะเป็นตัว
ค่ะ หนึ่งแก้ว อืม อืม
L ก็ได้นะ <laughs> ความรู้สึกของพี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีการขยับเขยื้อน
ใช่แล้วตอนนี้ก็เริ่มขยับแบบเหมือนเอาหัวเข่าขึ้นเหมือนอกเงี้ยวันละ300 ครั้งนะเช้านี้พี่จะทำเอาหลายๆอย่างเข้าประกอบกันแต่วันนี้ก็ตั้งใจจะมาบอกว่าปัญหาของเราได้คลี่คลายไปแล้วเพราะว่า
อืม อืม
วันนี้พี่จะเขียนใส่ปฏิทินไว้เลยเงี้ยวันที่8แล้วติดกันเลยทุกวันเลย
ค่ะอืมอ
อืมืแสดงว่าปัญหาถูกแก้ไขแล้วค่ะแล้วก็ขอบคุณสองตัวนี้ด้วยพี่ก็คงจะกินทุกวันละต่อไปนี้
ม นะคะหลังจากที่คุณป้อมนะคะดื่มน้ำมากขึ้นนะคะ2
ใช่
ลิตรต่อวันนะคะแล้วก็บวกกับการทานโปรพัทนะคะ1ซองนะคะร่วมกันกับกรีนนะคะอีก1ซองร่วมกันนะคะก็ทำให้ตอนนี้ขับถ่ายได้ดีนะคะติดต่อกัน 8 วันรวดแล้วนะคะ
ดีมาก ใช่ แล้วเราก็เสริมอีกนิดนึงด้วยความที่ว่าเวลาชงใส่แก้วเนี้ยมันก็สะดวกใช่ไหมทีนี้พี่ก็ไม่ต้องไปทานทีละตัวแล้วพี่ก็ผสมอยาก
ค่ะ อืม อืม
จะทานแล้วพี่ก็ผสมไปในแก้วของปูพัดเลยซึ่งมันสะดวกมากคือทานทีเดียวไปเลย
อ๋อนะคะก็
ก็อยากจะขอบคุณตัวโปรพัดกับตัวกรีนด้วยนะคะค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณป้อม